สามสิ่งต้องมีถ้าอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจระบบตัวแทนค่ะ ต่อให้คุณนะคะไม่มีประสบการณ์การขาย ไม่เก่ง ไม่เคยขาย ไม่เคยทำธุรกิจ ต่อให้คุณนะคะไม่เคยทำอะไรมาเลย แต่ถ้าคุณมี สาม สิ่งนี้ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ คุณต้องมีความเต็มใจที่จะเรียนรู้ เต็มใจที่จะลงมือทำสองค่ะ สามารถรับการโค้ชได้ สามารถรับคำแนะนำได้ สามารถมีที่ปรึกษาได้ และสามารถรับฟังคนอื่นได้อย่างเต็มใจค่ะ ข้อที่ สาม คุณต้องมีความกระหายที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ความกระหายที่จะประสบความสำเร็จให้มากขึ้น ตราบใดก็แล้วแต่ค่ะ ที่มี สาม สิ่งนี้ พี่หญิงกล้าการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจระบบตัวแทนได้อย่างแน่นอน ถ้าใครวันนี้นะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือเป็นแม่ทัพ upline นะคะ อยากที่จะเรียนรู้เรื่องของการ up ตัวเองให้เป็นแม่ทีมมืออาชีพ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามพูดคุยปรึกษาคอร์สเรียนกับพี่หญิงได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ